เฮ็ดหยังเนี่ย
เอ้ายายเมข้อยว่าข้อยสิตัดคลิปนี่ล่ะเจ้าไปหยัง
โอ้ยมันยืมเงินแหน่จักพัน
ยืมเงินจักพันว่าติ
อืมสิซื้อของบ่พอเนี่ย
มันสิพอบ่
เอา สั่นพันหาก็ได้สั่น
พันห้า บ่พอนะ
สองพันก็ได้สั่นเนาะ
ข้อยหมายถึงเงินในกระเป๋าข้อยนี่แหมมันบ่พอให้เจ้า
เจ้าบ่พอให้ข่อย
เออ สิจ่ายค่าเลขยังบ่มีเลยนี่
ก็ถือว่ามันมีเนาะ จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี สิพอใจอีหยังเขามีแต่หนี้ นี่ก็ดีสร้างเองตัว ก็แม่นอยู่นี่เจ้าของสร้างเองนั่นล่ะ แต่ลองผู้อื่นมาสร้างให้ดูเขาบ่แจ้งตำรวจจับเจ้าโลด จั่งใดสิไปพอใจกับไทบ้าน ไทบ้านบ่ได้หาสู่กินเดะล่ะ เจ้าว่าจั่งใดเรือนข้างกันนี่ก็บ่ได้หาสู่ข้อยกิน เฮ้ย
เอา ยายเม เจ้าคือมานั่งอยู่นี่ผู้เดียวนี่ผัวเจ้าไปไส ฮะ
ตั้งแต่ข้อยท้อง มันก็หนีไปแล้ว
เอ้ามันเป็นบ้าดิ เจ้าท้องเจ้าใส่อยู่มันคือบอกว่าเบิ่งมาแย้งมาดูแลดูเฮ้อโอ้ บักฮานี่แม่
มันบ่ได้เป็นบ้าดอก แต่มันเป็นหมัน
เออสร้างมันบ่ฮู้เรื่องเนาะฮะ เป็นมันว้า หาขวมเงย
คู่อื่นอยู่นำกันว่าแม่นบุญผลา บัดยามคู่กูนั่นนะว่าแม่นบุญข้าวสาก เว้านำกันบ่ได้พอสิบคำกัดกันแล้ว นี่ล่ะนะรสชาติของชีวิต ชาตินี้ชาติเดียวพอบ่ต้องพ้อกันอีกชาติหน้า เอ ไอ ละบอกข้อยว่า มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้จ้าเพื่อนเพื่อนบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ข้อยละบ่รู้ว่าเขาไปไสแหน่แต่ละมื้อบาดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
What?